ครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีทุกท่านนะครับผมเข้าสู่ช่อง YouTube ทรัพย์ศุภชัยรุ่งเรืองพืชผลนะครับ ก็วันนี้ก็ ไม่ได้มาอะไรนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวรถเฉยๆครับ โอ้รถสวยนะ เดี๋ยวเรายืนรีวิวตรงนี้ก่อนว่า เรา ถ่ายทำได้ไม่ค่อยมากนะ ไม่ค่อยมีโอกาสขอขออนุญาตเจ้าของรถนะครับผม เห็นเขาบอกว่าชื่อเสียอาร์ตหรืออะไรเนี่ย อู้แต่ แม่ แต่กระบะนี่คือสวยมากครับท่านผู้ชม กระบะนี่เป็น น่าจะเป็นมิเนียมนะเราก็ไม่กล้าไปจับของเขาบายบายของเขานะ เราไม่ได้มาทำไม่ดีไม่ร้ายนะครับ โอ้แต่คือ มิเนียมลายไม้ล่ะ อืม คนเขาออกแบบได้เอี้ยจริงๆนะ ท่อฮะสี่นิ้วครึ่ง แต่ท่อนี่ทรง คันผู้ใหญ่เบิ่มน่าจะใหญ่กว่า แต่เขาเดินเลทออกมาแล้วแต่คันนี้สวยกว่านะ นี่ นี่ครับให้ดูเครื่อง เครื่องเดี๋ยวผมไปดูอีกคันนั้นว่ามันชนตรงนี้หรือเปล่าอู้แต่ก็วางมาสวยนะ ได้ประมาณนี้ มันก็ได้ประมาณนี้แหละครับถ้าไม่ได้จับ จับทางหรือว่า ทำอะไรเนี่ย หม้อน้ำหม้อน้ำก็ถือว่า ก็ก็ต่ำนะครับ ไปเจอร่องเจอรอย แม่แบบนี้น่าจับไปวิ่งอ้อยนะท่านผู้ชม มีเนียมไหมเราลองลองลองเคาะดูนะ มีเนียมนะ มีเนียมหรือเปล่ามีเนียมหรือไม้ เขาทำสีมาได้หลอกตามากนะ ผมก็ไม่รู้ ช่วงล่างเดิมสองสี่ โอ้โหหล่อจัด ไฟญี่ปุ่นหรือเปล่า ขอบไฟ แต่ปั๊มเป็นเร่งบนนะท่านผู้ชม ปั๊มไม่ใช่ของเดิมมันนะ ปั๊มอะไร ปั๊มอะไรไม่รู้นะ หก ดับเบิลยู จี หรือ หก ดับเบิลยู เอฟ ปั๊มเป็นปั๊มตึกแนวนี้เลย ต่ออู่ ชัยเจริญ หนองปลือ อืม ไม่มีที่ตินะ ถ้าคนไม่ชอบเขาก็ติกันอยู่ดีครับ แต่เราชอบนะ อืม ล็อกกี้ สวยดีครับ เนี่ย ได้ไฟตรงนี้มานะ ดูแบบ หล่อจัด อันนี้เป็นอู่ช่างจิ๋วนะ ช่างจิ๋วท่าตะเกียบ อันนี้ก็อู่ช่างจิ๋วเหมือนกันครับ โอ้ อันนี้มันเครื่องอะไรเอ่ย เครื่อง หกสี่อะ เครื่องเดิมเกาะโบหรืออะไร ช่วงล่างเดิมนะ แต่ดังดีครับท่านผู้ชม อู้กระบะนี่ก็สวยนะ สวยจัด เราตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้มากนะ เราก็ทำได้แค่พอเชิงๆนะ เพราะว่า มันก็จะเป็นล็อกกี้แล้วก็ ขวัญใจท่าตะเกียบนะครับ ไม่รู้จะให้ท่านผู้ชมดูอะไร ให้ดูกันชนอะไร เออเฟีย เอ บี เอส อ่ะ ผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะผมก็ไม่มีความรู้เกี่ยวด้านเรื่องนี้เลย สองสี่ พี เอช กระบะเขาว่าทำมาจากอู่เปียละ อู่ช่างเปียละ ผมก็ไม่รู้จักนะ ทอหะสองตา ให้เดินดูครับ อืม เต็มเต็มนะครับ เราขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแต่เท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะ สวัสดีครับ